HOKKAIDO เมืองหิมะที่หลายคนใฝ่ฝัน แต่ทริปนี้เราจะพาทุกคนไปขับรถเที่ยวภูมิภาค HOKKAIDO ในช่วงปลายฝนต้นหนาว ไปตามล่าหาใบไม้เปลี่ยนสี น้องหมีสีขาว และเพนกวิน และแน่นอนว่าขาดไม่ได้คือเรื่องกิน พาไปตะลุยกินหลากหลายร้านใน HOKKAIDO และจุดถ่ายรูปสวยๆ กับทริปนี้ HOKKAIDO ปลายฝนต้นหนาว
สวัสดีครับ สวัสดีทุกคนจาก HOKKAIDO ครับ วันนี้นะครับเราก็อยู่กันที่ HOKKAIDO นั่นเองอยู่กับชายนะครับ ส่วนวันนี้เนี่ยเราก็ไปเช่ารถกันนะครับ ทริปนี้เป็นทริปแรกเหมือนกันที่เราเคยมาที่นี่นะครับ เดี๋ยววันนี้เราจะไปที่หุบเขานรกนะครับ แล้วก็ขับไปที่เมืองโฮกาดาเตะนะครับ เพื่อที่จะไปกินตลาดปลา แล้วก็ไปนอนที่นู่นหนึ่งคืนนะครับ ตอนนี้เวลาประมาณ เก้าโมงได้แล้ว เดี๋ยวเราจะไปที่ที่เราเช่ารถนะครับ รถนะครับเราเช่าขับเองนะครับจาก Toyota Rent a Car นะครับ ก็เดี๋ยวเราจะไปดูกันว่าบรรยากาศในการขับรถเที่ยวที่ญี่ปุ่นมันเป็นยังไงนะครับสำหรับ HOKKAIDO ทริปนี้นะครับ เดี๋ยวไปดูกันว่าบรรยากาศจะเป็นยังไงนะครับ เดี๋ยวไปกัน
และสถานที่แรกที่เราแวะเที่ยวครับ คือสุสานมาโกมาไนที่นี่มีโมอายที่ตัวใหญ่มากนะทุกคน สุสานนี้นะครับถูกสร้างขึ้นตั้งแต่ปี สองพันสิบหก นะ แล้วมีไฮไลท์คือตรงนี้เลยครับ Hill of the Buddha พระใหญ่ตรงนี้นะครับเป็นสถาปัตยกรรมคอนกรีตนะครับที่ถูกสร้างขึ้นโดยคุณทาดาโอะอันโดะนะครับ ถ้าเรามองไปด้านบนนะครับจะมีช่องแสงที่ส่องแสงลงมาเป็นแสงธรรมชาติอะมันสวยมากๆจริงๆทุกคน ถ่ายรูปมุมไหนก็สวย
กลับมาบนรถแล้วครับทุกคน เมื่อกี้เดินไกลมาก แล้วก็อากาศหนาวมากแต่สวยมากจริงๆนะครับ ถ้าเกิดใครนะครับ มีโอกาสได้มาที่นี่เนาะ ก็แนะนำเลยว่าเป็น spot หนึ่งที่ควรค่ามากๆในการมา HOKKAIDO นะครับ อยู่ใกล้ๆเมืองซัปโปโรเองออกมาแค่ประมาณไม่ถึงหนึ่งชั่วโมง ขับรถมาง่ายมาก
เดินทางกันต่อนะครับไปที่เมืองโนบุริเบสึนะครับ เมืองนี้เนี่ยแหล่งท่องเที่ยวชื่อดังนะครับก็คือหุบเขานรกนั่นเองทุกคน แต่ว่าตอนนี้ไปเริ่มมืดแล้ว เนี่ยพอเห็นยักษ์แดงก็คือถึงแล้ว
โอเคทุกคนตอนนี้เราอยู่กันที่หุบเขานรกเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ เหนื่อยมาก ตอนนี้เวลาประมาณบ่ายสามครึ่งท้องฟ้าคือมืดมากครึ้มมากเลยทุกคนดูดิ เนี่ย แต่วันนี้เราคือมาแบบเจอกับปริมาณรถทัวร์มหาศาลนะฮะ ก็เลยจะหามุมถ่ายรูปยากหน่อย แต่ยังไงลองดู
ที่หุบเขานรกตรงนี้นะครับมีชื่ออีกชื่อหนึ่งคือจิโกคุดานินะเป็นชื่อของทางญี่ปุ่นเลย ตรงนี้เป็นจุดกำเนิดน้ำร้อนนะครับหรือออนเซ็นนะมีควันพุ่งออกมาตลอด แต่ตอนชายไปเนี่ยมันเริ่มมืดแล้ว อาจจะถ่ายรูปไม่ค่อยสวยเท่าไหร่ ขับรถกันมาร่วมๆสามร้อยกว่ากิโลนะครับก็มาจบที่อิซากายะครับเหนื่อยมากนะวันนี้ขับรถกันไกลมากเลยฮะแต่ว่าพอได้เจอเครื่องดื่มเย็นๆนะครับก็รู้สึกว่าวันนี้หายเหนื่อยแล้ว กินข้าวกันสักแป๊บก็เข้านอนแล้วครับ อรุณสวัสดิ์จากเมืองฮาโกดาเตะครับ วันนี้ฟ้าฝนไม่เป็นใจฝนตกทั้งวัน เราก็เลยตกลงกันว่ากินครับ
ตอนนี้เราอยู่กันที่ร้านอูนิมุราคามินะครับ
เออ ที่ไข่หน่อย
ร้านนี้นะครับตั้งอยู่ในตลาดปลาฮาโกดาเตะนะครับ ของเด่นของที่นี่เลยก็จะเป็นข้าวหน้าอูนินะครับ ข้าวหน้าทะเล แล้วก็อสุจิปลาครับ เดี๋ยวเราจะลองชิมดูครับว่าร้านตัวตึงของที่นี่นะครับ ที่เป็นแหล่งอาหารทะเลเนี่ย
มันเหมือนมายองเนสเลยอ่ะ
จะเป็นยังไงบ้าง
ที่เราสั่งทานกันในวันนี้นะครับ ก็คือข้าวหน้าทะเลรวมนะครับ อูนิที่นี่นะทุกคนขึ้นชื่อมากไม่คาวเลยนะฮะ ส่วนนี้เป็นอสุจิปลารสชาติคล้ายๆมายองเนสเลยอะ
อืม
ตานาช้อนมาลูก
อร่อยอ่ะอูนิหวานมากเลยอ่ะ โอเคทุกคนตอนนี้เราก็อยู่กันที่บ้านที่เราเช่าแล้วนะครับ ก็คือวันนี้คือเราตั้งใจว่าเราจะไปที่โกดังสีแดง ตั้งใจว่าจะไปตรงนั้นนะครับ หลังจากที่ไปกินอาหารเสร็จ แต่ว่าฝนมันตกมากแล้วก็ตกทั้งวัน จนตอนนี้ก็ยังตกอยู่ ก็เลยตัดสินใจว่าขับรถนะครับมาที่นิเซโกะเลยเพื่อเพื่อมาบ้านพักนะครับ ที่เราได้จองไว้ใน Airbnb นะครับ ก็เดี๋ยวเราไปดูบรรยากาศบ้านพักกัน แล้วก็กิจกรรมคืนนี้ก็ไม่มีอะไรครับทำอาหารประกอบอาหาร
อาหารที่ทำก็จะเป็นลาบ
อาหารที่ทำก็จะเป็น
ส้มตำ ลาบมีลาบมีส้มตำมีซอยจุ
ลาบส้มตำซอยจุ และนี่คือ
แฮมและชีส
ใครถามมึง เอ้าและนี่คือของที่เราซื้อมาจากเซเว่นนะครับซื้อมา
นี่ไงอีทมารุไว้
เอ้าเยเอิร์ก
ชาลิ เยเอิร์กชาลิสาเอาเลยเคยดูปะ
เออละหนึ่ง
เคยดูยังเคยดูเปล่าเคยดูไหม
มันต้องอย่างนี้มันต้องแบบ
ไม่
เอาเอาอยู่
มึง เคยค่ะ ซุปมิโซะเราใส่เยอะเกินไปไหมวะ
ไม่เยอะนะมึงมัน
ใส่น้ำอ่ะ
มึงเหมือนไข่ผำอ่ะ
เออ มันจืดมากเลยอ่ะ กูใส่หมดเลยนะ อ๋อ ซอสมันอยู่นี่ กูว่าอยู่ทำไมมันจืด
สรุปคือมึงไม่ได้ใส่ซอส
เออ กูว่าอยู่ทำไมจืดจืดวะ
ไอ้เหี้ย ซุปมิโซะแบบใหม่ก็คือ
ไปแบบใหม่ create เองค่ะ
ตัดสาหร่ายลง น่ากินนะขาดอย่างเดียว
ค่ะ ความอร่อย
อนามัย
อรุณสวัสดิ์จากนิเซโกะครับ เช้าวันนี้นะครับฟ้าเปิดท้องฟ้าเป็นใจมาก เราก็เลยตัดสินใจขับรถไปที่ทะเลสาบโทยะครับ
อรุณสวัสดิ์เช้าวันที่สามครับ วันนี้เราอยู่กันที่ทะเลสาบโทยะครับ เชื่อไหมว่าตอนมานะ เราคิดไว้แล้วว่าเออยังไงเราก็ต้องไม่เจอใบไม้เปลี่ยนสีแน่นอน เพราะว่ามันหมดช่วงแล้วเนาะ แต่ทีเนี้ยพอมาวันเนี้ยคือเจอเว้ย แล้วสวยอะสวยมากแบบมันยังเหลือเขายังใจดีกับเราอยู่อะถึงแม้ว่าบางครั้งนะครับในการมาเนี่ยมันแต่ละทริปมันก็จะมีอุปสรรคบ้างเนาะ อย่างเมื่อวานอย่างเงี้ยเราขับรถมาฝนตกไม่ได้เที่ยวไหนเลย เพราะว่าฝนตกตั้งแต่เช้ายันเย็นเลย วันนี้ก็เลยมาแก้มือด้วยใบไม้เปลี่ยนสีที่ทะเลสาบโทยะ เราไปถ่ายรูปกันครับ
ถ่ายรูปกันจนอิ่มแล้วนะครับ หลังจากนั้นเราก็จะขับรถต่อไปที่เมืองโอตารุครับ ซึ่งรถที่เช่านี่ก็คือน่ารักมากเลยนะทุกคน ขนของได้เยอะมาก กระเป๋าเดินทาง ยี่สิบเก้า นิ้ว สาม ใบอะ ซึ่งระหว่างทางนะครับในการขับรถไปโอตารุ เราจะผ่านยอดเขาโยเทนะครับ หรือฉายาของเขาอีกชื่อหนึ่งก็คือฟูจิแห่ง HOKKAIDO ครับ แอบคล้ายเหมือนกันนะ เดินทางประมาณ หนึ่ง ชั่วโมงครับ ที่พิพิธภัณฑ์กล่องดนตรีโอตารุนะครับ ตรงนี้เป็นที่แรกที่เราแวะเลย ข้างในสวยมากน่ารักมากเลยอ่ะ เป็นแบบ feel warmy มาก มีกล่องดนตรีที่เป็นลักษณะแบบแปลกๆเยอะแยะมากมายเลย
โอเคครับทุกคนตอนนี้เราก็อยู่ที่โอตารุเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับแล้วข้างหลังชายนะครับก็คือพิพิธภัณฑ์กล่องดนตรีนะครับ นาฬิกาตรงเนี้ยนาฬิกาที่เป็นเหมือนนาฬิกาอังกฤษตรงเนี้ยสไตล์อังกฤษตรงเนี้ยครับเป็นนาฬิกาไอน้ำโบราณนะครับที่เหลืออยู่น้อยมากๆแล้วนะทุกคนเรือนนี้นะครับเป็นนาฬิกาที่แวนคูเวอร์เขามอบให้ โอตารุนะฮะเพื่อเป็นอนุสรณ์สถานอะไรสักอย่างหนึ่งนะครับแล้วเขาก็จะดังทุกๆสิบห้านาทีจะเป็นไอน้ำพ่นออกมาตอนนี้เรากำลังรออยู่ว่าจะพ่นออกมาแบบไหนน้ำต้องพ่นออกมาแบบไหนคะ มาต่อกันที่เลอตาโอะครับ ตอนนี้ชายอยู่ที่เลอตาโอะสาขาแรกนะครับ มีระฆังด้านบนอ่ะเขาดังด้วยอ่ะ มาแล้วก็ตกใจ คืออะไรเสียงอะไร เพิ่งรู้เพิ่งรู้เพิ่งรู้
มาถึงโอตารุนะครับ จะไม่แวะเลอตาโอสาขาแรกก็ไม่ได้ เชื่อไหมที่ไทยยังไม่เคยกินเลย มานี่ดันกินซะงั้น ข้างในนะครับก็ขายขนมเยอะมากเลยนะทุกคนเลือกไม่ถูกเลยอะ ส่วนประกอบขนมส่วนใหญ่จะเป็นมาจากชีส HOKKAIDO นะครับ แล้วก็ที่ร้านอ่ะชั้นบนมีให้นั่งทานด้วยนะ แต่ฉันไม่ได้นั่ง วันนี้สั่งไฮไลท์ไปครับ Fromage ชีสเค้กครับ ฝั่งตรงข้ามก็มีอีกสาขาหนึ่งเหมือนกัน แล้วมาเห็นชีสเบเกอรี่น่ากินก็เลยลองเลย
มาครับ เดี๋ยวเราจะมาลองชิมกันดู เดี๋ยวเริ่มจากตัวนี้ก่อนเนาะ เป็นเหมือนเป็นนมอ่ะ เป็นนมแล้วก็แบบมีเขาบอกว่าเป็นเมลอน แต่ทำไมเป็นสีส้มก็ไม่รู้ เดี๋ยวลองดู อืมเขามีเนื้อ เหมือนเป็นเนื้อผลไม้ เนื้อเมลอน แล้วกับนม แล้วก็เป็นซอส ซอสอะคล้ายๆปีโป้อะแต่อร่อย Fromage Danish นะครับ อืม อืม อร่อยอ่ะ เป็น Danish ที่มีกลิ่นเนยหอมๆ แล้วก็จะมีกลิ่นชีส จางๆ เหมือนมีชีสด้วยอ่ะ ไม่แปลกใจทำไมคนแบบ ต่อแถวเยอะ
กินเสร็จกินต่อเลยครับ เรามันคนไทยคนแรกอยู่แล้ว เพื่อนชวนมาต่อนะครับ ที่ร้านซูชิสายพาน น่ากินเหมือนกันนะ ถัดจากตรงโอตารุเมืองเก่าเมื่อกี้อ่ะ จริงๆเดินมาก็ได้อะใช้เวลาเดินมาประมาณแบบ ไม่น่าจะถึงครึ่งชั่วโมงก็ถึงแล้วอ่ะ ชิ้นใหญ่ทุกคำอ่ะ กินได้คนละนิดคนละหน่อยก็อิ่มแล้ว แต่ชอบไข่ตุ๋นมากเด้งดึงมากเลยอ่ะ
โอเคทุกคนวันนี้นะครับเราจะเดินทางไปที่อาซาฮิกาวะนะครับ ไปสวนสัตว์ ชื่อสวนสัตว์อะไรอะ
ก็ชื่อเมืองมันแล้วก็ซูอ่ะ
ชื่ออะไรนะ
อาซิกาวะซู
ใช่มันมี
อาซิ
มันมี
อาซิกาวะฮู
มันเป็นสวนสัตว์ที่อยู่เมืองอาซาฮิกาวะนะครับ แต่ว่าตอนนี้จำชื่อไม่ได้เพราะว่า
สวนสัตว์เปิดเขาเขียว
กำลัง เดี๋ยว เราเดินทางมาจากโอตารุนะครับ วันนี้คิดว่าฟ้าน่าจะเป็นใจเปิดมีแดดนิดหน่อย อากาศน่าจะค่อนข้างดีเลยมั้ง เพราะว่าจะไปหาเพนกวิน จะไปตามหาน้องเพนกวินแล้วก็น้องหมีนะ
นี่ไงน้องหมี
น้องหมีสวัสดีค่ะ
หมี
ควาย
โอ้ย ตอนฟิวอ่ะ
คอนเทนต์เกิดขึ้นได้ตลอดเวลา
ที่สวนสัตว์อาซาฮิยามะนะครับ อยู่ห่างจากเมืองอาซาฮิกาวะไม่ไกลนะครับ ขับรถแค่แป๊บเดียว แต่สัตว์น่ารักน่ารักเยอะมากเลยอะ ซึ่งขากลับนะครับ เรากลับทางเมืองบีเอะเนาะ ก็เลยแวะไปที่น้ำตกชิราฮิเกะหน่อย ของจริงสวยนะทุกคน แต่นี่คิดว่าถ้ามีหิมะจะสวยกว่านี้เยอะเลยอะ แต่ว่าระหว่างทางกลับนะครับ เราขับรถกลับเข้าตัวเมืองซัปโปโร ก็ยังพอเจอหิมะอยู่นิดหน่อย เพราะว่าช่วงที่เราไปเนี่ยเป็นปลายฝนต้นหนาวแล้ว ใช้เวลาขับรถประมาณหนึ่งชั่วโมงครึ่งนะครับ ก็กลับเข้าสู่ตัวเมืองซัปโปโรแล้วครับ สายเนื้ออย่างเราพลาดร้านนี้ไม่ได้เลยครับ เซกายากินิกุนะ ร้านนี้เป็น all you can eat นะครับ เป็นเนื้อนะ โหทุกคนแต่ต้องบอกเลยว่า คุ้มมากเลยอะที่เขาเป็น World Champ อ่ะเขามีป้าย World Champ อยู่หน้าร้านด้วยนะ เนื้อเต่าอันนี้อร่อยมากเป็นวากิวนะครับ ราคาดีด้วย ฉลองจากความเหนื่อยล้าที่ขับรถนะครับ ก็กำลังเดินกลับโรงแรมแล้ว แต่ดันไปเจอทาโกยากิร้านนี้ทุกคน
ทาโกยากินะนะซัปโป
หนึ่งสองสาม
เฮ
ไป
ร้อนร้อน
โอโมโอโมโอโม โอโมโอโม
อืมร้อนร้อนมันก็ร้อน โอ้โห อร่อย
ตอนนี้คือลิ้นกูคือชา
ร้อน
อืม เกิด
โอ้ยหล่อจังกรอบดีมาก แล้วทาโกยากิคือปลาหมึกเต็มคำ
อรุณสวัสดิ์เช้าวันสุดท้ายนะครับของการเดินทางในทริปนี้นะครับ วันนี้เรามากันที่ อาร์ อาร์ ซัปโปโรครับ ตรงนี้นะครับเป็นพิพิธภัณฑ์สัตว์น้ำนะครับ แล้วก็สัตว์แปลกของใต้ทะเลของ HOKKAIDO นะครับ ซึ่งคอนเซปต์ของเขาเนี่ยตั้งอยู่ในใจกลางซูซูกิโนะเลยนะฮะ มีทั้งหมด สาม ชั้นนะครับ ซึ่งในแต่ละโซนเนี่ยก็จะมีสัตว์แปลกๆสลับกันไปนะครับ เพนกวินก็มีนะ ถ้ามีโอกาสลองแวะมาดูนะครับ จะกลับไทยแล้วจะพลาดร้านนี้ก็ไม่ได้นะครับ ร้านนี้ Suez Plus ครับ เป็นร้านแกงกะหรี่นะครับ ที่ไม่ได้ราดข้าวมานะทุกคน แต่ขอบอกเลยนะว่าอร่อยทุกอันเลยอ่ะ แต่ต่อแถวนานเหมือนกันนะฮะ เพราะว่าคนต่อแถวยาวมาก
ก็เราอยู่บนชิงช้าสวรรค์นะครับ คือกินข้าวเสร็จเมื่อกี้ที่ซูเอชใช่ป่ะตรงข้ามอ่ะตึกตรงข้ามมันจะมีชิงช้าเว้ย หิมะตก ตอนแรกมาเราเรานึกว่ามันจะไม่มีหิมะแล้วอะเดี๋ยวเราไปดูวิวกัน
เป็นไงบ้างครับเพื่อนๆ จบกันแล้วนะครับสำหรับทริปนี้ ถ้าใครสนใจคอมเมนต์ยังไงสามารถคอมเมนต์บอกได้เลยนะครับ แล้วเที่ยวกันใหม่ทริปหน้าครับ